เนี่ยก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเห็นนะ โอ้จะเป็นคล้ายๆเริ่มจะเป็นสกายวอล์ก นี่ตรงนี้ก็จะมีจุดชมวิวนะเดี๋ยวเราแวะตรงนี้ก่อน นี่ ครับก็จะเป็นที่ให้นั่งชมวิวนะตรงนี้ ตอนที่ผมจะมากางเต็นท์เนี่ยผมได้สอบถามทางผู้ดูแลลานนะว่าถ้าผมขี้เกียจเดินผมมากางเต็นท์ตรงนี้ได้ไหมเขาบอกได้เลยนะตามสบายสามารถกางได้ มาแล้วก็มาแวะชมตรงนี้กันนิดนึงนี่ครับ ว้าว นี่ก็เป็นคล้ายๆจุดไฮไลท์ของที่นี่นะอีกจุดหนึ่งแล้วกันที่เพื่อนๆเขาจะมานั่งจิบกาแฟยามเช้านั่งทานอาหารยามเช้านะครับหรือยามเย็นเนี่ยแล้วก็ชมวิว มุมนี้ครับจะเป็นมุมที่ชมพระอาทิตย์ตกนะ ตอนเย็นๆอ่ะเนี่ยนะ มุมวิวก็จะประมาณเห็นทิวทัศน์รอบๆครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินเนี่ยไปทางเนี้ยสกายวอล์กเนี่ยฮะแล้วไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยครับ เนี่ยตรงนู้นครับเป็นลานกางเต็นท์สำหรับคนที่แบบอยากจะได้ feel กางเต็นท์อยู่ริมหน้าผานะครับ เนี่ยตรงนี้ก็สามารถให้บรรยากาศนั้นได้เลยแล้วก็ดูเหมือนเรากางเต็นท์ติดภูเขาแล้วติดป่าเลยนะโอ้โห feel มันได้อ่ะ เนี่ยฮะเนี่ยพอเริ่มขึ้นมาแล้วเห็นเต็นท์ยัง นี่ ผมว่ามุมตรงนี้จัดว้าวๆเลยนะแต่จะขนของขึ้นมาเหนื่อยนิดนึงสำหรับสายขนนะครับ บอกเลยครับว่าเหนื่อย เนี่ยพอถ่ายจากด้านหลังนะครับเนี่ยมุมมันสวยนะ ดูดิโอ้โห สุดยอดอ่ะชอบ เนี่ยผมเดินมาสำรวจเห็นมุมตรงนี้แหละ เนี่ยผมเห็นตรงเนี้ยผมเลยตัดสินใจมาเอาตรงนี้เลย ตอนแรกผมว่าเอ๊ะที่นี่ก็จะมีลานกางเต็นท์อยู่แค่ชั้นล่างนะแคบๆไม่น่าจะมีอะไรพอเดินลึกเข้ามาตรงเชิงเขานะฮะเนี่ยก็จะเห็นเนี่ยลานกางเต็นท์นะเขาจะจัดเป็น step step วางไว้เลย สวัสดีเพื่อนๆชาวกลุ่มจุดกางเต็นท์นะครับโอ้ก็เป็นวันที่ 3 ของการเดินทางแล้วเช้านี้นะครับ บรรยากาศดีมากเลยลมแรงโหเห็นไหมผมของผมนะปลิวสะบัดเลยตอนนี้ผมอยู่ที่เขายายเที่ยงครับอยู่ที่ลานกางเต็นท์ผาส่งตะวันโฮมสเตย์นะอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานี่เองลมหนาวมาแล้วครับเย็นมากเลยทุกทีอ่ะผมจะไม่มีลุคในการใส่เสื้อนะครับใส่เสื้อพวกกันลมกันหนาวนะตอนนี้ผมไม่ไหวจริงๆเลยต้องใส่ เนี่ยครับก็เป็นบรรยากาศที่ผมยืนอยู่นะครับนี่โอเคเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะไปดูบรรยากาศของ ผาส่งตะวันโฮมสเตย์ว่าที่นี่บรรยากาศเป็นอย่างไรจะบอกเลยนะว่าลานกางเต็นท์ที่นี่ว้าวมาก นี่ครับจากทางเข้าผาส่งตะวันนะก็จะเป็นทางลูกรังมานะแต่ก็รถทุกชนิดมาได้ก็เลี้ยวเข้ามาตรงนี้ฮะแล้วก็จะเห็นครับนี่ธงกลุ่มจุดกลางเต็นท์นะครับปักตรงหน้าทางเข้าลานกลางเต็นท์เลยหรือผาส่งตะวันโฮมสเตย์เนี่ยครับนะก็เข้าไปเลยครับ อากาศตอนเช้านี้มันสดชื่นจริงๆครับลมพัดแรงธงสะบัดเลย เนี่ยครับก็มาเรื่อยๆอ่ะนี่ก็จะเป็นลักษณะของที่นี่นะครับลานกางเต็นท์ลานกางเต็นท์ที่นี่มี2ส่วนนะจุดแรกเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็คือตรงนี้ จะใกล้ทางเข้าเลย ก็จะรองรับได้ประมาณ 5-6 เต็นท์เล็กแล้วก็4เต็นท์ใหญ่ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นลานกางเต็นท์เล็กๆครับ อันนี้คือจุดที่1นะที่ผมอยู่จุดที่1มอเตอร์ไซค์ผมจอดอยู่ตรงเนี้ย อ่ะเดี๋ยวแพนกลับมา ให้เห็นบรรยากาศลานกางเต็นท์ นี่คือจุดแรก เนี่ยครับวิว ก็จะประมาณต่ำนิดนึงนะฮะแต่ก็ยังพอเห็นวิวทิวทัศน์ภูเขาอยู่ข้างหน้าก็ยังพอมองเห็นนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะมีอีกจุดหนึ่งขึ้นไปสูงกว่านี้สวย เดี๋ยวผมพาไปดูพาเพื่อนๆดูบริเวณลานรอบๆตรงนี้ก่อนชั้นล่างเนี่ยลานกางเต็นท์ชั้นล่างเนี่ยก็จะมีปลั๊กไฟเอาไว้ให้บริการนี่ นอกจากนี้แล้วตรงนี้เนี่ยครับก็จะมีบ้านพักไว้ให้อยู่4ห้อง ชิลเลยครับนะถ้าใครมา พาผู้สูงอายุมาหรือพาเด็กๆมาแล้วก็ไม่สามารถนอนเต็นท์ได้เนี่ยก็มีบ้านให้บริการตรงนี้ด้วยนะ ก็4ห้อง ก็ชั้นล่าง1ชั้นบน1ตรงนี้ ก็มีเห็นไหม อ่ะย้อนแสงไปนิดหนึ่งเดี๋ยวผมพาเข้ามาใกล้ๆอ่ะตรงนี้ก็มีเนี่ยชั้นล่างชั้นบนมีให้พักอยู่4ห้องแต่บริเวณบ้านพักตรงนี้นะครับ ก็จะมีที่ให้นั่งชิลนะครับนั่งทานอาหารนะฮะ ทำอาหารกินเองก็สั่งอาหารมากินอะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็จะมีสนามทรายไว้ให้เด็กๆได้เล่นด้วยครับก็จะมีเนี่ยฮะมี โอเคก็จะมีตัวตุ๊กตาให้ขี่แล้วกันผมก็เรียกไม่ถูกก็มีสไลเดอร์ให้ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ของเจ้าของนะครับจะเป็นที่พักของเจ้าของของที่นี่ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆลานนะครับ เดินเข้ามาตรงมาอีกนิดนึงก็จะมีพวกอาหารขายครับมีน้ำดื่มมีพวกขนมขบเคี้ยวนะครับมีมาม่าให้นะครับโอ้ยชอบบรรยากาศจังเลย เย็นมากเลยครับป้าเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันว่าห้องน้ำตรงนี้ชั้นล่างอ่ะเป็นยังไง นี่ครับห้องน้ำของลานกางเต็นท์ชั้นล่างนะครับก็จะใกล้ห้องพักนี่แหละก็จะเดินเยื้องมานิดนึงตรงนี้นะฮะ ห้องน้ำโอเคเลยนะ ที่นี่แบบทำห้องน้ำดีครับนี่จะเป็นห้องสุขาหญิง นะ เดี๋ยวผมไปห้องสุขาชายละกัน ข้างล่างเนี่ยครับโชคดีข้อดีเลยครับตอนที่ผมมาตอนแรกผมนึกว่าที่นี่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นแต่มีให้นะครับนี่จะเป็นห้องตรงกลางตรงนี้แหละ ที่มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ โอ้ย work ครับ work เนี่ยครับนึกว่าจะไม่ได้อาบน้ำแล้วนี่ก็จะมีให้อยู่ห้องหนึ่งนะครับสำหรับผู้ชาย เดี๋ยวของผู้หญิงผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวก็แอบเข้าไปดูหน่อย ก็จะมีราวตากเสื้อให้ครับนะ ราวตากเสื้อแล้วก็ที่แขวนเสื้อผ้าแขวนอุปกรณ์อะไรเงี้ยเอาไว้ห้อยๆอย่างเงี้ยก็ถือว่าจัดไว้ให้สำหรับคนที่ขนของมาอาบน้ำเยอะครับก็จะมีที่แขวนเพียงพอนะสุขาก็สะอาดโอ้ผมลืมโฟมอาบน้ำไว้ตรงนี้นี่เอง โอเคครับ ไป มาเรามาแอบดูห้องสุขาหญิงหน่อย ห้องสุขาหญิงก็จะประมาณนี้ครับ คราวนี้ก็มาห้องตรงกลางเนี่ยฮะ นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยโอเคเครื่องทำน้ำอุ่นนี้ก็จะให้อย่างละห้องนะครับข้างล่างผู้หญิง1ห้องผู้ชาย1ห้อง เนี่ยครับก็จะเป็นบรรยากาศนะครับรอบๆชั้นล่างแล้วกันนะครับพื้นที่ก็ไม่ได้กว้างมากครับจะเป็นพื้นที่ขนาดเล็กๆนะฮะ เดินไม่เหนื่อยครับ <laughs> ผมบอกเลย ลานนี้ไม่เหนื่อยลานเมื่อวานผมเดินเหนื่อยมาก60ไร่ แต่ว่าก็เดินเพลินเลยแหละ นี่นะฮะก็จะมีมุมให้นั่งเล่นนะครับ ก็จะมีป้ายเขียนชัดเจนตรงนู้นนะครับ ก็เอาไว้นั่งเล่นชิลๆรับลมหนาว แล้วตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบ9 โมงนะครับแดดไม่แรงเนี่ยฮะ ก็จะมี เนี่ยโต๊ะให้นั่งเนี่ยเรียงรายไปหมด แล้วก็จะมีแบบของกิ๊บเก๋เอาไว้แบบให้นั่งถ่ายรูปเล่นๆด้วยนะตรงนี้ก็จะเป็น คล้ายๆไฮไลท์ของข้างล่างแล้วกันก็จะมีชิงช้านะเอาไว้ให้เพื่อนๆได้มานั่งถ่ายรูปเล่นกันตรงนี้ เฮ้ นะลานกางเต็นท์หลายๆที่นี่จะขาดชิงช้าไม่ได้ครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูลานกางเต็นท์ข้างบนกัน ข้างบนเนี่ยหมายถึงบนเขานู่นเลยนะครับตอนแรกผมมาที่เนี่ยผมเข้าใจว่าตรงเนี้ยจะมีอยู่แค่ลานเดียวจะเป็นลานแคบๆ แต่ว่าพอผมได้แบบลองเดินซอกแซกขึ้นไปแล้วผมก็เห็นเฮ้ยมีลานกางเต็นท์อยู่บนเขานี่ว่าผมก็เลยขึ้นไปดูโอ้ปรากฏว่าวิวมันว้าวมาก ผมก็เลยอ่ะขนของขึ้นไปบนเขาดีกว่าป่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เลยเราเดินมาทางนี้นะครับจะเดินมาทางบ้านของผู้ดูแลเนี่ยแหละแล้วทางนี้จะมีทางบันไดขึ้นไปนะจริงๆมันขึ้นได้2ทางแต่ผมมาขึ้นทางนี้ดีกว่าทางนี้มันสวย เนี่ยครับ โอ้ เนี่ยก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเห็นนะ โอ้จะเป็นคล้ายๆเริ่มจะเป็นสกายวอล์ก นี่ตรงนี้ก็จะมีจุดชมวิวนะเดี๋ยวเราแวะตรงนี้ก่อน นี่ ครับก็จะเป็นที่ให้นั่งชมวิวนะตรงนี้ วิวก็จะขยับสูงขึ้นมานิดนึงนะครับนี่ครับก็สวยงามครับก็จะเห็นบรรยากาศโดยรอบสูงขึ้นมาหน่อย ตรงเนี้ย ตอนที่ผมจะมากางเต็นท์เนี่ยผมได้สอบถามทางผู้ดูแลลานนะว่าเอ้ยถ้าผมขี้เกียจเดินผมมากางเต็นท์ตรงนี้ได้ไหมเขาบอกได้เลยนะตามสบายสามารถกางได้ เนี่ยครับตรงเขาเรียกว่านะตรงจุดชมวิวเนี่ยครับที่เป็นพื้นที่ตรงนี้เขาอนุญาตให้มากางเต็นท์นะ นี่อ่ะ ไปเราขึ้นไปดูกัน เดินชิวๆสบายๆครับ มา แล้วก็มาแวะชมตรงนี้กันนิดนึงนี่ครับ ว้าว นี่ก็เป็นคล้ายๆจุดไฮไลท์ของที่นี่นะอีกจุดหนึ่งแล้วกันที่เพื่อนๆเขาจะมานั่งจิบกาแฟยามเช้านั่งทานอาหารยามเช้านะครับหรือยามเย็นเนี่ยแล้วก็ชมวิว มุมนี้ครับจะเป็นมุมที่ชมพระอาทิตย์ตกนะ ตอนเย็นๆอ่ะ แต่ผมก็แอบถามเจ้าของลานนะเขาบอกว่าอ้าวแล้วถ้า เราสามารถมากางตรงนี้ได้ไหมเขาบอกว่าได้นะในกรณีที่คนไม่เยอะหรือว่าในกรณีที่พื้นที่ในลานเต็ม เนี่ยตรงนี้เขาก็เปิดให้กางเต็นท์ได้ ก็ถือว่าถ้าใครไม่อยาก แบกของ หนักขึ้นเขานะครับก็ตรงนี้เลย เนี่ยนะ มุมวิวก็จะประมาณเห็น โซนนี้ แล้วก็จะเห็นทิวทัศน์รอบๆครับ นี่แล้วก็มาตรงนี้อีก เนี่ยครับพอหันกลับมามุมนี้ก็จะเห็นวิวบ้านพักโฮมสเตย์ตรงนี้ครับ ก็ดูแล้วก็สดชื่นดีนะ โอ้ยลมแรง ต้นไม้เห็นต้นไม้ โคลงเคลงโคลงเคงผ้าใบ ไฟชีตนี่ผิวสะบัดเลย ตรงจุดที่ให้นั่งชมวิวนะครับนี่ นะฮะก็จะมี ปลั๊กไฟให้ใช้ อ๋อก็สามารถแบบมาเอาปลั๊กมาเสียบไฟเสียบอะไรอย่างเงี้ยชาร์จมือถือตรงนี้ได้นะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินเนี่ยไปทางเนี้ยสกายวอล์กเนี่ยฮะแล้วไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยครับ เนี่ยตรงนู้นครับเป็นลานกางเต็นท์สำหรับคนที่แบบอยากจะได้ feel กางเต็นท์อยู่ริมหน้าผานะครับ เนี่ยตรงนี้ก็สามารถให้บรรยากาศนั้นได้เลยแล้วก็ดูเหมือนเรากางเต็นท์ติดภูเขาแล้วติดป่าเลยนะโอ้โห feel มันได้อ่ะ ป่ะเรากลับไปลานกางเต็นท์ชั้นบนกันจะเดินข้ามสกายวอล์กนะครับตรงนี้ฮะ เนี่ยฮะเนี่ยพอเริ่มขึ้นมาแล้วเห็นเต็นท์ยัง นี่ ผมว่ามุมตรงนี้จัดว้าวๆเลยนะแต่จะขนของขึ้นมาเหนื่อยนิดนึงสำหรับสายขนนะครับ บอกเลยครับว่าเหนื่อย <laughs> นี่ กางเต็นท์อยู่บนเชิงเขานะเห็นไหมมีการจัดสัดส่วนเนี่ยจัดได้ดีมากเลยครับเนี่ยจะเป็น space พื้นที่ให้เลยนะครับเป็นล็อกสี่เหลี่ยมให้เลยตรงนี้ เนี่ยดูดิเต็นท์ตรงนี้ที่เห็นนะครับไม่ใช่เต็นท์ของนักท่องเที่ยวคนอื่นนะครับจะเป็นเต็นท์ของทางลานกางเต็นท์ผาส่งตะวันโฮมสเตย์เนี่ยเขาก็มีเอาไว้ให้บริการด้วยนะสำหรับคนที่มาแล้วไม่มีอุปกรณ์แคมปิ้งมาเนี่ยก็สามารถเช่าที่ลานนี้ได้เลย เนี่ยพอถ่ายจากด้านหลังนะครับเนี่ยมุมมันสวยนะ ดูดิโอ้โห สุดยอดอะชอบ เนี่ยผมเดินมาสำรวจเห็นมุมตรงนี้แหละ เนี่ยผมเห็นตรงเนี้ยผมเลยตัดสินใจมาเอาตรงนี้เลย ตอนแรกผมว่าเอ๊ะที่นี่ก็จะมีลานกางเต็นท์อยู่แค่ชั้นล่างนะแคบๆไม่น่าจะมีอะไรพอเดินลึกเข้ามาตรงเชิงเขานะฮะเนี่ยก็จะเห็นเนี่ยลานกางเต็นท์นะเขาจะจัดเป็น step step วางไว้เลยเนี่ยก็ดูดินะเขาจะทำเป็นล็อกชัดเจนเลยครับเห็นนะ ก็จะทำเป็นล็อกสี่เหลี่ยม ตรงนี้ก็ทำเป็นล็อกสี่เหลี่ยม เนี่ยชัดเจน แล้วก็มีไปถึงด้านล่างด้วยนะ ก็น่าจะประมาณ 7-8 จุดนะครับตรงนี้ เนี่ยจะเป็นล็อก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 เนี่ยล็อกสี่เหลี่ยมนู่นก็เหมือนกันนู่นก็เหมือนกัน ตรงข้างๆห้องน้ำนี่ก็มี เนี่ยคือเรามาถึงอ่ะเราสามารถมองออกได้เลยอ่ะเนี่ยมองรู้ได้เลยว่าตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับกางเต็นท์นะ มาตรงนี้ครับเนี่ยชั้นบนสุดเนี่ย ก็มีไฟให้ใช้นะครับก็สามารถเอาปลั๊กมาพ่วงเสียบได้เลย ป่ะขึ้นไปดู ทางเต็นท์ผมอีกรอบหนึ่ง นี่ โอ้ย ชอบ <laughs> ตอนนี้ครับลมเย็น ลมเย็นปะทะล่างครับ โอ้ยอากาศเย็นมากเลย เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งครับว่าวิวที่ได้จะเป็นอย่างไร เนี่ยครับโหเพื่อนอย่าพลาดเลยนะครับถ้ามาที่ผาส่งตะวันเนี่ยโซนเนี้ยถ้าใครจะเอาวิวนะแล้วก็ตอนกลางคืนน่ะเส้นเนี้ยจะเห็นเส้นขาวๆมั้ยผมว่าไม่รู้ว่าในกล้องนี่เห็นเปล่านะเนี่ย ยาวมาตลอดเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นไฟของทางด่วนมอเตอร์เวย์นะครับระยิบระยับสวยงามมากสวยจริงตอนกลางคืนน่ะ แต่ตอนกลางวันน่ะวิวก็สวยแต่ตอนคืนก็สวยเห็นดาวบนดิน หลังเต็นท์ผมนะครับ นี่ ก็มีปลั๊กไฟให้ใช้นะฮะปลั๊กไฟก็กระจายอยู่ประมาณ 3-4 จุดนะครับ ชั้นบนนี้ ถัดจากเต็นท์ผมขึ้นมาเนี่ยก็จะมี ทาง ให้ขึ้นไปชมวิวนะ นี่ เนี่ย ก็จะเป็นจุดสูงสุดของที่นี่แล้วกัน ตรงนี้ เนี่ยครับก็จะเป็นจุดให้ยืนชมวิว เรามาดูกันวิวที่ได้จากมุมนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นวิวสูงสูงสูงขึ้นมาอีกนะก็จะเห็นอะไรได้เต็มตาและดูสูงขึ้นนะครับนี่ตรงนี้ แต่ถ้าใคร มีความมานะบักบั่นนะครับอยากจะ เอาเต็นท์ขึ้นมากางตรงนี้นะ ได้ครับ ได้เลย เนี่ยแต่ว่าต้องเป็นเต็นท์แบบนอนคนเดียวนะครับพวกเต็นท์โซโล่อะเพราะพื้นที่มันไม่ได้กว้างมาก ให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันประทับใจครับประทับใจผมประทับใจกับวิวทิวทัศน์ที่นี่นะเนี่ยตรงนู้นก็ยังมีอีกจุดหนึ่งสำหรับชมวิวเดี๋ยวผมพาไปดู แต่ว่าถ้าพอกลับมาตรงนี้เนี่ย มันก็ ถามว่าเดินได้ไหมก็พอเดินได้อยู่นะครับแต่มันก็จะรกๆนิดนึง นะฮะเนี่ยก็จะขึ้นไปสู่บนยอดเขา ป่ะเราลงกันดีกว่าค่อยๆเดินนะครับมันจะชันนิดนึงมาที่ตรงนี้ครับก็โอ้ยได้เห็นวิวหลากหลายเลยนะ สวยครับสวย ชอบ เห็นมุมลับอีกตรงนี้ครับ นี่ก็จะเป็นมุมลับนะฮะ เต็นท์ผมกางอยู่หลังโขดหินเนี่ย แล้วตรงนี้ก็จะมีมุมที่สามารถกางเต็นท์ได้ เห็นวิวสวยงามเหมือนกัน ป่ะเราไปดูตรงนู้นกันดีกว่า ครับตรงนี้นะครับก็จะบอกว่าเป็นชมพระอาทิตย์ตกนะครับถ้าใครจะมากางเต็นท์ที่นี่เนี่ยให้มากางเต็นท์เนี่ยก่อนเย็นก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกนะฮะ นี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราสามารถกางเต็นท์ตรงนี้ได้หรือจะมานั่งทานอาหารกันตรงนี้ก็ได้ครับแล้วก็ชมวิว ที่อยู่ตรงนู้น ตาเปล่าผมอะเห็นวิวชัดมากเลยนะ แล้วเราลองย้อนกลับไปมุมทางนี้นะครับ เนี่ยก็สวยนะเนี่ย เราได้เห็นวิวริมผานะครับเห็นทิวทัศน์กว้างๆแล้วเราก็ได้เห็นวิวเชิงเขาด้วย ไปเราเดินขึ้นมาดูกันซอกแซกให้หมดครับ ชึบ ชึบ นี่ อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ แต่ตรงเนี้ย พอเราหันกลับมานะมุมเชิงเขาอะ เนี่ยถ้ามีเต็นท์แบบเรียงรายกันนะโหมุมนี้จะถ่ายรูปสวยมากเลย เนี่ยถ้ามีเต็นท์เรียงรายกันนะในพื้นที่ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมว่างๆนะ โอ้โห สวยอะ เนี่ยพอเรากลับไปเนี่ย เจ๋งดิ ถัดจากจุดชมวิวที่ผมขึ้นมานะนี่เราก็เดินสามารถเชื่อมกับแผ่นหินได้เลยแผ่นหินตรงนี้ผมว่า work ใครที่มี เตียงเต็นท์หรือ cot top เต็นท์อะเนี่ย มากางนอนเอาวิวตรงนี้ได้เลยนะ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวที่ผมมองว่าสวยสุดแล้วอะ หรือเอาเก้าอี้มานั่งนะเอาเก้าอี้มานั่งชมวิวตรงนี้มุมนี้มันดูเป็นส่วนตัวมากเลย อ่ะลองดูดิ เนี่ย เห็นไหม มันจะเป็นมุมที่กว้างสุดแล้วอะ ตรงนี้กว้างสุดแล้ว ไม่มีอะไรมาบดบังตรงกลางเลย เนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่นี้เนี่ยตรงกลางเนี่ยไม่มีอะไรมาบดบังเลยแล้วตอนกลางคืนนะ มาชมวิวตรงนี้สวยแล้วลมปะทะล่างแบบเย็นๆโอ้ย จะบอกเลยว่า ชอบสุดยอดมากๆ ก็ผมพยายามจะถ่ายให้ได้หลายๆมุมมองนะตรงนี้ ชั้นบนเนี้ยก็จะมีจุดให้นั่งชมวิวตรงนี้ ตรงนี้ครับเนี่ย มานั่งรูปตัวยูเนี่ย ก็สามารถมานั่งชมวิวตรงนี้ได้เลยนะ แต่ผมว่ามาช่วงฤดูหนาวอ่ะผมว่ากำลัง work เลย เนี่ยฮะแล้วก็จะเห็นวิว โอ้ สุดยอด เนี่ยครับช่วงนี้แสงกำลังลงละเป็นเวลา 9:30 นนี่ เนี่ยพอมองย้อนกลับไปอะสวยนะ เพียงแต่ว่าแสงอาจจะสว่างไปนิดนึงแต่ว่าถ้ามาช่วงเย็นอะตรงเนี้ยจะล่มแล้วเวลาถ่ายไปอาจจะสวยมากเลยแล้วบรรยากาศดี เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันนะครับจากจุดที่เรากางเต็นท์อยู่นะ พอเราแพนกลับมาตรงเนี้ย ก็จะเป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำตรงนี้ก็จะมีอยู่4ห้องนะครับ ยังไม่แยกชายหญิง เดี๋ยวเรามาดูห้องนี้กันดีกว่าเนาะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับห้องกว้างดีนะ นี่สุขาเนี่ยโอเคเลยแต่ยังไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะเฉพาะด้านบนนะครับยังไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นถ้าใครอยากจะอาบน้ำแบบอุ่นๆนะครับต้องไปใช้ลานด้านล่างซึ่งมันก็เดินนิดนึงครับแต่ก็ไม่ได้เหนื่อยมากตรงนี้ก็จะมีที่แขวนไว้ให้ก็โอเคเลยนะ ก็ได้มาตรฐานตามลานกางเต็นท์ทั่วไป แล้วตรงนี้ ก็จะสามารถแบบล้างหน้าแปรงฟันล้างมือตรงนี้ได้แล้วตรงนี้ก็เอาไว้ล้างถ้วยล้างจานตรงนี้ครับ ก็ถือว่าครอบคลุมครับนะ สิ่งอำนวยความสะดวกครอบคลุม โอเค มาเดี๋ยวเรามาสรุปข้อมูลของผาส่งตะวันโฮมสเตย์ เขายายเที่ยงอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมากันนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นลานกางเต็นท์จะมีอยู่2ลานนะครับจะมีลานชั้นล่างซึ่งติดกับบ้านพักก็จะเป็นลานเล็กๆครับรองรับได้ประมาณไม่เกิน6เต็นท์เล็ก4เต็นท์ใหญ่นะหรือถ้าใครอยากจะได้วิวที่สูงขึ้นแล้วเป็นวิวแบบอยู่เชิงเขาและบรรยากาศเหมือนริมผาเนี่ยก็เดินขึ้นมาข้างบนครับจะได้วิวอย่างที่ต้องการโอ้ผมบอกได้เลยนะว่าวิวลานที่อยู่เชิงเขาเนี่ยสวยครับแล้วมีสิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนข้างล่างเลยเพียงแต่ว่าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นโอเคอัตราค่ากางเต็นท์นะครับที่นี่นะครับตามปกติแล้วเนี่ยเท่าที่ผมสอบถามจากที่เพจมานะเขาบอกว่าอัตราค่ากางเต็นท์เนี่ยปกติเนี่ยมันจะอยู่ที่250 บาทนะครับแล้วก็เด็กช่วงอนุบาลลงมาเนี่ยนะครับก็จะไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่เด็กตั้งแต่ป.1 ถึงอายุ 14 ปีคิด 100 บาทอายุ 15 ปีขึ้นไปคิด 250 บาทแต่โปรโมชั่นเนี่ยเขาจะออกมาเรื่อยๆนะก็โปรโมชั่นเนี่ยก็จะเป็นลดราคาตามช่วงเวลาของเดือนอะไรเงี้ยโปรโมชั่นล่าสุดนะครับของเดือนตุลาที่ผม record ไว้เนี่ยก็จะอยู่ที่คนละ 200 บาทเด็กประถมถึงอายุ 14 ปี 90 บาทอะไรก็จะประมาณนี้ครับแต่ว่าเด็กอนุบาลลงมาเนี่ยยังเข้าฟรีอยู่เหมือนเดิมสำหรับรถจอดนอนเนี่ยพื้นที่ที่เนี่ยก็มีให้จอดนะครับแต่ไม่เยอะก็คือรับได้แค่ประมาณไม่เกิน3คันนะที่นี่ยังไม่อนุญาตให้ใช้แอร์นะครับเพราะว่าที่นี่ยังใช้โซลาร์เซลล์อยู่มันไม่สามารถจ่ายกำลังไฟสูงๆให้ได้แต่ก็สามารถใช้ไฟได้ยังไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับสำหรับใครที่มาแล้วนะครับไม่มีอุปกรณ์กางเต็นท์มาที่นี่ก็มีให้เช่าด้วยนะครับมีตั้งแต่เต็นท์เล็กเต็นท์ใหญ่เต็นท์กลางราคาเริ่มต้นประมาณ300กว่าบาทจนถึงราคา600 บาทนะพร้อมเครื่องนอนด้วยหรือถ้าใครมีผู้สูงอายุหรือครอบครัวมาด้วย แล้วตัวเองอยากกางเต็นท์และอยากให้ครอบครัวนอนอยู่บ้านที่นี่ก็จะมีบ้านพักให้พักนะส่วนรายละเอียดและค่าใช้จ่ายยังไงก็ติดต่อที่ผาส่งตะวันดูนะครับอาหารการกินที่นี่ก็สามารถสั่งอาหารเข้ามาได้หรือจะเข้ามาประกอบอาหารทานกันที่นี่ก็ได้ครับส่วนเรื่องห้องน้ำนะครับที่นี่ก็มีเพียงพอครับมีรวมๆกัน10 ห้องนะ ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยสามารถเอาเข้ามาได้ไหมก็งดเว้นบางชนิดละกันแมวเนี่ยสามารถเอาเข้ามาได้แต่สุนัขห้ามที่นี่ห้ามหรือว่าเป็นสัตว์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยฮะก็สามารถเอาเข้ามาได้แต่ก็ต้องให้เขาอยู่ในพื้นที่ที่เรา เตรียมเอาไว้ให้นะครับก็คือจำกัดบริเวณเขาไม่ให้ออกมาเพ่นพ่านรบกวนแขกคนอื่นแล้วก็ถ้าสมมุติว่าน้องเขาถ่ายแล้วมีมูลของเสียอะไรเงี้ยก็ต้องช่วยที่นี่ทำความสะอาดด้วยไฮไลท์ที่นี่นะครับก็คือจะมาชมวิวพระอาทิตย์ตกแล้วก็มีจุดชมวิวอยู่หลายจุดก็เพื่อนๆเลือกไปประจำจุดชมวิวกันได้เลยครับนะก็มีอยู่ประมาณ 3-4 จุดส่วนการเดินทางนะครับก็ตาม GPS มาได้เลย GPS นะครับก็จะพามาถึงที่เลยแต่ ระหว่างทางเนี่ยครับก็จะพบเส้นทางขรุขระบ้างนะฮะช่วงฤดูฝนนะครับก็มีหลุมมีบ่อเยอะนิดนึงแต่ว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวพอเขาหมดฤดูฝนไปแล้วเนี่ยเขาก็จะร่วมกันพัฒนาทางให้มันดีมากขึ้น เพื่อจะได้มีคนมาท่องเที่ยวที่นี่ได้นะฮะรถทุกชนิดเนี่ยก็สามารถมาได้ ส่วนสัญญาณมือถือนะครับมีครบทุกเครือข่ายเลย แต่คราวนี้ผมก็ใช้สัญญาณ TrueMove 5G นะครับขณะที่นี่นะครับอยู่แบบท้ายๆของเขายายเที่ยงแล้วนะ สัญญาณยังแรงอยู่เลยครับ ก็สามารถดูแอปดำแอปแดงแอปฟ้าได้นะครับ ก็สัญญาณแรงครับไม่มีสะดุดส่วนกิจกรรมที่นี่นะครับก็มีให้เช่ารถด้วยให้เช่ารถขับครับ ผมก็เรียกไม่ถูกครับว่าเป็นรถอะไรนะ แต่ก็มีค่าใช้จ่ายและการรายละเอียดตรงนี้ขอให้ไปติดต่อที่เพจผาส่งตะวันโฮมสเตย์กันเองนะครับ นี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆนะครับที่ผมรายงานให้เพื่อนๆได้ฟัง ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้รายละเอียดข้อมูลที่ลึกไปกว่านี้ก็ให้ติดต่อที่เพจผาส่งตะวันโฮมสเตย์กันดูนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาอันควรนะครับที่ผมจะต้องกลับบ้านละ เดี๋ยวถ้าผมจะไปที่ไหนเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ผมจะพยายามเก็บภาพนิ่ง แล้วก็ภาพวิดีโอมาฝากเพื่อนๆแล้วกัน โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมกันครับ สวัสดีครับ